ว่าติดอยู่ตรงเนี้ย ทางลัดทางลัดโอ้โห
วันนั้นคนเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะ
มาแล้ว
เอออะไรยองนี่ก็เกิน
โอ้พระ สวัสดีทุกคนนี้เราจะพาไป ไปไหนนะห้วยมะเฟือง
ช่องแคบห้วยมะเฟือง
ช่องแคบ
ช่องแคบแต่รถไม่แคบเลย
แปดแปดโมงพอดีร้องเพลงชาติ
ไปค่ะเจอกันเลย
ไม่ได้สั่งนะ
เหมือนมันต้องบินโดรนตรงเนี้ย
อืม
ใช่ไหม เนี่ยที่มานอนเขาที่แล้วอันเนี้ยที่ป้าทำไหมไปไหม
ไปนะ
ไป
เอาเงียบ ทางไหน เดี๋ยวเมื่อกี้จะลงรูนี้แล้ว
แล้วลงได้ปะ
ได้ อ่าอยู่นี่เหรอ
โกรธอ่ะ เออ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
เนี่ย
เออมันต้องตรงนี้สิ
ตีโค้งออกไปเดี๋ยวตีโค้งโดรนออกไป
อ๋อ
มายืนตรงนี้ก่อน
เอา นี่ ภารกิจนู่นคนบินโดรนวิ่งไปแล้ว กำลังตอนนี้กำลังหามุมอยู่นะว่า
หามุมอยู่
จะตรงไหนดีนะถึงจะสวยนะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปบินโดรนให้
ไงนี่ไง
ปริง ขึ้นแล้ว อ๋อมันจะติดเสาไฟนะต้นไม้มันก็เยอะ อันนี้เราอยู่ห้วยมะเฟืองนะทุกคน ชลบุรี
ช่องช่องช่องมะเฟืองเปล่า
อะไร ช่องมะเฟืองเราไม่ใช่ห้วยเหรอ
เออไม่ใช่ห้วยค่ะ
เออห้วยมะเฟืองอีกรออีกหนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงกับอีกที่เชียงใหม่ก็มีชื่อ
อะไร
ใช่
เดียวกันเลยอ่ะ
อันนี้ช่องมะ
เดี๋ยวนำมาผิดนะ เฮ้ยมันมีวัดช่องมะเฟืองด้วย นู่นนะโดนอยู่นู่น ไปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ขึ้นคลิปให้ดู อ่านี่เราบินโดรนเรียบร้อยแล้ว
ชื่อ
ดูแล้วสีเหลือง
อะไรอะคาแคทวิวแคมป์
เล็บ
นี่เราจะไปคาเฟ่กันต่อนะ
แคทวิวแคมป์
ไม่ใช่ไอ้ตรงไอ้นี่มันมีคาเฟ่ไหม
พาไปดูจุดชมวิวอีกที่หนึ่ง ทางวิบากนะ เว้ย เว้ย ว้าว ลื่นไหมนะเนี่ย แต่อากาศเย็นมาก
อากาศดี
ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า องศา
จุดแปด
โอเค อ้าวนักท่องเที่ยว
เอ้าไปไงมาไหมอ่ะ
มาไงเนี่ย ไปไงมาไหมเนี่ย
เฮ้ยหนาวเนี่ยอากาศดีอ่ะเฮ้ยสวยนะตรงเนี้ย
เป็นผู้ประสบภัยนะระวัง
ต้องไปที่นู่นเลยพ่อไปที่สุดแหลมเลย
อืม
ว่าติดอยู่ตรงเนี้ย เออ ตรงนั้นน่ะที่ยื่นไปไงอะไรที่เราเห็นอะ
ใช่ อะไรอะไปนั่งไอ้ตรงสีส้มๆอะป้าเห็นปะ
เออ อันนี้คือทางไปคาเฟ่แล้วนะคะ ไปดูกันว่าเราจะถูกหลอกหรือเปล่า ป้ายข้างนอกก็ไม่มีนะหรือว่าเขาไม่ไม่ทำร้านแล้วอะ
เออ ไม่มีอ่ะ
ต้องอ้อมไปอีก
แมว เหรอ ไหนตรงไหมเหรอ
ไปไม่ได้หรอก
อืม
มันอยู่ตรงนู้นอะ
เหรอ แล้วก็ต้องออกไป
ตรงไปได้ไหม ตรงไปได้ไหม ไหนอะ
ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวมันคนละซอย
ก็ดูดิ มันก็อะไรไม่หรอ อ้าว ยังไงเนี่ย
อืม
ก็เมื่อกี้มันให้เลี้ยวมา ฝั่งนู้นไม่มาแล้วแล้วไปทางไหนต่อ
ออกก่อน
เขาบอกเฮ้ยมึงมายังไงกันวะ
นู่นอ่ะป้ายนู้นมากกว่า
นี่ครับเราจะมีการลบกันนิดหน่อย นิดไหมไม่นิด
นี่หน่อย
มายัง
ไม่น่า
สองคนนั้นมามายัง มาแล้ว เมื่อกี้ขี่มานะแต่ว่ามาหรือเปล่าไม่รู้ นี่แคทอยู่นี่ ใช่ไหม
เออ
ออก
ชื่อนี้ใช่ไหม แคมเทลปะ
ไม่ใช่ ออกยังไง
รอด
มุมุด
มดมดมด มด เนี่ยเห็นกาแฟสดอ่ะ
ไหนอ่ะเอาเออใช่ใช่แคทวิวเลี้ยวขวาไปดูเขาจะออกไปถนนทำไม
ชื่อนี้ปะ ต้องโทรต้องโทรบอกก่อนไงว่า
ถ้าตรงมาก็ได้ทีเมื่อกี้ ก็มันเข้ามาแล้วเมื่อกี้แต่ไม่รู้มันกลับไปหรือเปล่าอีกเรื่องนึงใช่
เข้ามาแล้วใช่ไหม
มันเลี้ยวเข้ามาแล้ว เข้าไปจอดในร่มก่อนได้ไหม
เนาะนู่นนะ
อ่ะจอดตรงนี้ นี่ทางนี้ ทางลัดทางลัด ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกก็ถึงแล้วอะ ทางลัดทางลัดโอ้โห
เออ คนนี้ก็
คนงงอ่ะคนขับรถโดยสารออกมาดูว่าเฮ้ยมายังไงกันอ่ะ
ชาวบ้านเขาอะไรวะพวกนี้ไม่ได้ตรงนั้น
วิว
ใช่เลย อ้าว เดี๋ยว ไอ้เนี่ย พี่จะบอกนะ
ค่ะ
เห็นวิววิวแมวอะนะ
ใช่
เอ้ย
ไม่รู้จะจอดที่ตรงไหนเถอะเราอะ
คือขี่เข้ามาในร้านเลยค่ะ
เปิดไหมเปิ
โอ้โห
ด
ขี่เข้ามาในร้านได้เลยค่ะ
เอ อเอาไปจอดข้างโต๊ะได้ไหม
กลัวรถหาย
นี่ค่ะอาหารของเรา
ยิ้มหน่อย
ไม่โดนลิขสิทธิ์ค่ะเพราะว่า เป็นเพลง เอ ไอ ไม่โดนตัด นี่ คนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอะไรอะในสวนลับใช่ปะ ในสวนลับ แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรเขาเขียวเหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน
เอ๊
สั่งตรงไหนอะ สั่งตรงนี้เหรอ เฮ้ยร้านน่ารักมากเลย โอ้ กินอะไรดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มีน้ำไหมครับ
มีค่ะ ด้านล่างเป็นน้ำตกลำธารเดินตรงไปได้เลย ห้องน้ำอ้อมไปหลังร้านเปิดได้จ้ะ
อืมไปมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราอะ
ล้างมือ ไม่เค็ม
อ่าอาหารทานเล่นส้มตำยำปีกไก่ทอดมีนะคะ เป็นเมนูสีแดง ส่วนเมนูสีดำจะเป็นเมนูเครื่องดื่มนะคะ
มีมัทฉะลาเต้มีเพียวมัทฉะไหมคะ
ไป
มีค่ะ
เอาเพียวมัทฉะค่ะ
ชาเย็นค่ะ
แล้วก็ชา
เอส
ชานมเย็นนะคะ
เย็น
เค็มหวานน้อย
แล้วก็เอสเย็นหวานน้อยค่ะ
ได้ค่ะ
แม่
อันนี้คืออะไรเต้าหู้ทอดเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาด้วยพ่อกินเต้าหู้ โบราณมากเลยเต้าหู้ทอด
เอาดิสั่งมาดิ
มาดิ
เอาเต้าหู้ทอดด้วย
ค่ะ
เป็นไฟ
เฟรนช์ฟรายไหม
นี่อ่ากาแฟเป็นเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ
ใช่
ใช่ค่ะอะไรอะขนมอะไรเทอะไร
หวานปกติ
พูดหรอ
ค่ะ
เอาอ่ะเอาใช่ไหม
ทอด
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
ของทอดอ๋อ
ชีสเค้ก
เล็กๆเลย น่ากินค่ะ
ตัวชีสเค้กเป็นเลมอนชีสเค้กแล้วก็ชีสเค้กน้ำไว้ด้านล่างค่ะ
ลุง
ตัวนี้ เจ็ดสิบห้าบาทตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบห้า
นี่ของเราต้องนี่
บาท แล้วก็จะมีเป็นอ่าใบเตยเผือกค่ะ ส้มเลมอน
อืม
แล้วก็เป็นเค้กกาแฟ
เนี่ยที่มันขี่เขียวๆอ่ะมันขี่ตรงตรงที่เราตรงสนามกอล์ฟอ่ะแล้วเราเลี้ยวซ้ายมาใช่ไหมก็ตรงไปอ่ะ
กินเป็นอยู่สองอย่าง อันนี้ไปก่อนอันนี้คือไม่เคยกิน
ชีสเค้กหน้าไหม้ไง
ตรงนั้นแหละ
ค่ะ แล้วก็ทีรามิสุ
เอออยากไปขี่เหมือนกันสักวัน
อืม
ทีรามิสุ
สักวันได้นะ ขี่ประมาณสี่
เอาอะไร
เอาไหนเอาก็ได้อันไหนก็ได้
สี่ห้าชั่วโมง
เอาอะไรอะอะไรกินอะไร
เฮ้ยมันมีโทสนะ
ตัวชาเขียวมัทฉะ
เออโทสมีเหรอ
เอ่อนมก็ไม่ใส่นะคะน้ำตาลก็ไม่ใส่เนาะ
เหมือน
ชาเขียวมัทฉะเย็น
ฮะ
นมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาไอ้นี่ ไซรัปปั๊มหนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ปั๊มหน่อยหน่อย
มัทฉะลาเต้แต่ไม่เอานมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ไม่นมค่ะ
ค่ะ
ที่นี่มีโทสใช่ไหมคะ
อ่า โทสไม่มีค่ะลูกค้าพอดีตัวครัวซองหมดตอนนั้น
อุ้ยกินอร่อย
เอออาหลัว
อรัวจิ๋วนะคะ
อร่อยแต่ดูแล้วมันอบนานอะ
เราทำเอง ใช่เราทำเอง
เป็นสิบชั่วโมงไม่ไหวทำเองไม่ไหวค่ะ
เบอร์ห้าอยู่ที่นี่ไหม
ซุกี้ปะ
ที่โรงเรียนเขาขายอยู่นะ
ฮะ
ที่โรงเรียนขายอยู่
เนาะทำนานเนาะ
เออไม่รู้อ่ะไม่รู้
ท่านเนี่ยจับ
ทำนา
เหมือนกันว่าทำนาน
ไปจริงจัง
น
อ๋อ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
น้ำผึ้งมะนาว
จริงจัง
เป็นคุกกี้ใช่ไหม
ค่ะ
กินได้เหรอ
กินได้ เฮ้ยอันนี้น่าไปแจกเด็กจังเลยอ่ะดูดิน่ารักอ่ะ
อุ้ยกำลังจะ เอาซื้อไปแล้วค่ะเนี่ย
ไม่ทันจ่ายตังค์เลยอะกาแฟได้แล้วอะ
นี่ไง
สั่งกาแฟเรียบร้อยเราก็ลงไปเลือกโต๊ะได้เดี๋ยวเขามามาส่งนะนี่บรรยากาศดีมากอากาศอากาศเย็นนะวันเนี้ย ลงไปดูสิ ในน้ำในน้ำ โอ้ยมีหมอกด้วย
ว้าวไปทางไหน
อ๋อที่รูปมันเอาแพะอยู่ในหมอกนะ
เหรอ
เออ
จับไปอ่ะ
ไปดูใน Google Map อะ แพะอยู่ในหมอกนะแต่แพะอยู่ไหนไม่รู้อะ
เขาไม่ปล่อยแพ้อะ
ตอนนี้เขาไม่ได้ปล่อยแพะนะ
เปียกอะแต่มันเนินอะ
ว้าว เอา
เรียกปลาเด็
เดี๋ยวดูรองเท้าดิ บอกแล้วใส่เท้าแตะ
เท้าโลบอกแล้วใส่เท้าโล
เราก็ได้ นั่งที่นั่งกันแล้ว แล้วเราก็ต้องไปถอดถุงเท้า
อย่าเรียกว่าถอดรองเท้าถอดรองเท้าเอ้ยตรงนั้นมันมีไม้ขึ้นไปได้ปะ
ว้าวเย็นนะเนี่ย ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ่มจุ่ม ข้างบนเป็นน้ำตกลำธาร น้ำใสไหลเย็น
ขึ้นไปโหนตรงไม้นู่นได้ปะ
ได้
วันนั้นนะคนเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขนาดระยอง
มาแล้ว
เอออะไรยองนั่นก็เกิน
น่ามีร่องข้ามเข่าไป
โอ้โห ข้าวมายังเนี่ย
สั่งข้าวยัง
<laughs> เหมือนไม่กินข้าวมาเลย
ไอ เมื่อกี้
โอ้พระ
ยิ่งกว่ากูอีกอะ
พ่อบอกว่าไม่ต้องได้ยินนะ
ฮะฮะ
ยกมือไม่ไหวแน่
ว่าเดี๋ยวนี้เบาแล้วนี่
เดี๋ยวนี้เบาใช้คำว่าเดี๋ยวนี้เบาอืม
ไป เบาแล้วเบาแล้ว ไปใส่รองเท้าข้างบน
ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้เบาหลอกด่าเหรอ ตอนนี้เราก็กำลังขับกันแล้วนะคะทุกคน
ร้อยโล
ประมาณร้อยโลเนาะ
ร้อยโลถึงบ้าน
ไปจ้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ